สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ณจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่ง <coughs> เจดีย์ศรีมหาสารคามนะครับ เป็นเจดีย์ทองนะครับ
บนพื้นที่ 30 ไร่ ของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะครับ เริ่มจาก พระอาจารย์สุริยันนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ปัจจุบันนี้นะครับ ท่านได้ สร้างนะครับ สร้างขึ้นนะครับในปีพ.ศ. 2549 นะครับ แล้วก็ ยกฐานะ เป็นวัดที่ถูกต้องนะครับในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2555 นะครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ ในด้าน ความงามงดงาม ไม่ว่าจะเป็น ศาลาเรือนไม้ ที่ทำด้วยไม้นะครับ แล้วก็เจดีย์ทอง ซึ่งสวยงามดังภาพนะครับ มีผู้คนมากมายนะครับ ทุกสารทิศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ ประชาชนชาวไทยเองนะครับ ชาวต่างประเทศนะครับ แล้วก็นักการเมืองนะครับ ก็เดินทางมา กราบไหว้นะครับ ที่วัดแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ มาเสริมสิริมงคลนะครับ ยังไงถ้าเกิดท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับ ต้องการที่จะมาดูความสวยงามนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับ คลิปวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ยังมีอีก2คลิปด้านบนนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ สบายดีครับ